ครับผมเดี๋ยวเรามากู้ดู ที่ดักกุ้งกัน นะครับ ก็ เพิ่งจะได้ที่ดักกุ้งมานะเพิ่งซื้อมานะครับเราก็เลย ลองมาดักดูนะ ดักเป็นสภาพหมายเป็นคลองธรรมชาตินะครับ เอ่อ ก็ดักแค่ตรงข้างหน้านี่แหละแค่ทดสอบดูก่อน นะ เพราะว่าจริงๆก็อยากจะดักเข้าไปอีกแต่ว่ามันหญ้ามันยังรกอยู่ เดี๋ยวค่อยหาทาง ไปดักนะครับไม่รู้ว่าจะติดมากน้อยแค่ไหน และน้ำมันก็ ค่อนข้างลึกด้วย ก็เลยเอาดักแค่ตรงที่ ผมทำที่นั่งตกปลาไว้นะครับแค่ทดสอบดู มาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกก่อน อันแรกนี้เป็น อันที่มันมีอยู่แล้วนะเหยื่อที่ใช้ก็เป็นพวกลำ นะ ไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหน โอ้โห นี่มีที่แน่ๆมีปลาครับ แต่ว่ากุ้ง อืม โอ้ ได้อยู่นะ อาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนกับหลายๆคนดัก แต่มีตัวครับเฮ้ยมีปลาอะไรติดมาด้วยหนึ่งตัว มีปลากระดี มีหอยนะ กุ้งประมาณ โอ้ก็หลายตัวอยู่นะ นะ ถือว่าโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน อันที่หนึ่ง คือได้มากกว่าหนึ่งตัว เนี่ย <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกุ้งเข้านะ มาดูอันที่สองกัน นะ นะน้ำมันลึกนะ เนี่ย อาจจะติดไม่เยอะมากนะ อันนี้ อันนี้อ่ะอันนี้มีปลาหนึ่ง ดูกุ้งสิ อืม ได้อยู่นะ ก็ ประมาณสัก สิบยี่สิบตัว ก็โอเคอยู่ จากการทดสอบ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อืม อืม ดักติดติดกันมันก็เลยอาจจะเข้าไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ เอ๊ะ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้พอสมควรอยู่ครับเพราะมันดักใกล้กับหญ้าด้วย โอเคอยู่นะครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยว ดักเข้าไปข้างในอีกนะ ในวันต่อไป นี่คือดักทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน นะอันนี้ไม่มีปลาติด ก็ ถือว่า โอเคอยู่ เพราะว่า มาดัก ติดติดกันอย่างนี้ยังมีกุ้งเข้า อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าโอเค ก็ทำให้รู้ว่าสภาพคลองน้ำไหลน้ำลึกอย่างนี้ ก็มีกุ้งฝอย ที่จะพอหากินได้นะครับ เดี๋ยวค่อยพัฒนากันต่อไป นี่ถือเป็นครั้งแรกนะ ก็ซื้อมาใบละ สั่งมาจาก ใน เอ่อ อะไรอะ Shopee เอ้ย ไม่ใช่ Shopee Lazada นะ ใบละสามสิบ สามสิบเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีหกช่อง นะ มีหกช่องนะ มีรูหกช่อง โอเค เดี๋ยว ปลด นะ เอาออกก่อนนะ เอาพวก กุ้งออกมาก่อน เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย สุดยอดนะ มี ครับผม นี่ก็เป็นผลงานนะครับ จากที่ทดลองดักกุ้งดูในคลอง น้ำไหลแบบธรรมชาตินะครับ ก็ได้กุ้งมา ก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับผมนะ ถือว่าเยอะเลย เป็นการดักครั้งแรกด้วย แล้วก็ได้ปลามาสี่ห้าตัวได้ปลาบู เรียกปลาบูอะไรเนี่ย ลูกปลาบูจากหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยไป ไม่เอานะ ปล่อยคืนน้ำไปอึ๊บ นะครับ ปลากิม ลูกปลากิมนะ มีลูกปลากิมด้วยนะ อันนี้ดัก ไปตกปลากระสง ได้ดิ แต่ไม่เอา ปล่อยไป นะเนี่ยมีปลากิมอยู่สองตัว สามตัว นะครับ ปล่อยไป นะก็ ถือว่า โอเคอยู่นะ กับการทดสอบดักครั้งแรกนะครับ โดยใช้เพียงแค่ลำเปล่าๆนะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำตามสูตรที่เขาแนะนำ จากใน YouTube ดูนะ ที่หลายเจ้าเขาแนะนำว่าให้ ใช้ลำแล้วก็เอาไปคั่ว แล้วผสมกับพวก หัวอาหารปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับ ใส่น้ำปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ขนาดลำเพียวๆ ไม่ได้คั่วไม่ได้อะไรนะ ยังได้ ยังติดกุ้งขนาดนี้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันนะ เย็นนี้มาดูกัน เดี๋ยวจะลองกลับไปก่อน คือที่จริงว่าจะทำวันนี้แหละ แต่ว่าคือใจร้อนไง <laughs> เมื่อวานพอของมาถึงตอนเย็นนะ ของมุ้งอะไรมุ้งดักกุ้งมาถึงก็ ผมก็เลยเอามาดักเลยนะ พอดีมาตกนั่งตกปลาเล่นด้วย เมื่อวานก็ได้ไปช่วงเย็นนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไปห้าหกตัวนะ พวกปลาตะเพียนปลาหมอนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปเป็นอีกช่วงหนึ่งเลยนะ นี่ก็ถือว่ารอบเช้านะครับ รอบทดสอบ นะ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่ดักกุ้งเอาไว้เมื่อวานนะครับ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะ เมื่อวานใช้ ลำกับหัวอาหารปลาดุกนะครับ เห็นมีหลายคนแนะนำว่าลองใช้ดูนะ ก็ ลองมาดูกันครับ รู้สึกว่าวันนี้น้ำขึ้นมาจากเมื่อวานอีก นะฮะ ฝนตกแทบทุกวันเลยนะ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำ มาดูผลงานกันครับ ว่าจะได้มากมาน้อยแค่ไหน ดูอันแรกครับ มันอยู่สลึกเลย อุ้ย เห็นมีปลาแล้วหนึ่ง มีปลาเข้าครับ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ถนัด โอ้โห ไม่น้อยครับ ปลานะ นี่ โอ้โห เยอะมากครับ ท่านผู้ชม นั่นนะ โอ้โห นี่มัน ลูกปลาอะไรเนี่ย ลูกปลาตะโกก กุ้ง คือตั้งใจจะดักกุ้งนะ แต่กุ้งยังไม่เข้า กุ้งน้อย แต่ว่าปลา โอ้โห ปลาครับ เยอะมากๆครับ มาดู อันต่อมา ฮะ เดี๋ยวอันนี้หลบก่อน อึ๊บ คือ ตั้งใจจะดักกุ้งแต่ปลาเข้า อันนี้ล่ะ อืม อันนี้ก็ อันนี้มีกุ้งนะ มีปลาสามตัว สี่ตัว นะ โอเค อืม เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงครับ โอ้โอ้โอ้เซเซ อันนี้ไม่รู้จะมีเข้าไหมครับ เอ๊ะ อันนี้ มีกุ้งครับ แต่ติดไม่เยอะเท่าไหร่ มีกุ้งอยู่ เดี๋ยวนี้ดักคืนไป อันนี้มีกุ้งอยู่ประมาณ สิบกว่าตัวเองนะ ไม่มีปลาเข้า โอเค เดี๋ยวจะย้ายนี้ไปดักตรงนู้นนะ ตรงนี้ โอ้แต่นั้นปลา ปลาเข้าดีมากครับ ก็ ผลงานนะฮะ โอ้โหแต่นี้ ดุเดือดเลย นะฮะ มีปลาตายตัวเป็นปลากระดี ปลากระดีนางตัวปลากระดีหม้อ สามตัวนะสี่ตัว แล้วก็มีกุ้งอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เด็ดสุดครับ ไม่มีกุ้ง แต่ มีปลาครับ นี่นะ โอ้โห ลูกปลาตะโกกน่าจะใช่นะเหมือนปลาตะโกกนะ ครับผมที่เห็นอยู่ในมือผมนะครับ เป็นผมเรียกมันว่าปลากระดีนางนะครับ สีสวยเลยนะ ตัวนี้ท้องออกส้มๆเหลืองๆ บางตัวสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับ บางตัวนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับเคยทอดแหได้แต่ไซส์ขนาดนั้นเดี๋ยวนี้หายากนะ ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะ อันนี้ติด ที่ดักกุ้งขึ้นมานะครับมีอยู่สองตัวนะอีกตัวหนึ่งอยู่อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ผมเอาออกมาให้นาๆได้ดูกันนะครับ ก็ เป็นปลาที่ เป็นปลากระดี นะฮะที่จริงมันก็ตระกูลเดียวกับพวกปลากระดีหม้อปลาสลิดนะครับ เป็นปลาตระกูลใบไม้เหมือนกันนะ สีสวยครับ ตาขอบแดง มีหนวดใต้ท้องนะยาวเลยนะครับ นะ อันนี้สีออกอมเขียวๆฟ้าๆนะ บางตัวสมัยเด็กๆที่เจอเนี่ยนะครับโหเป็นสีแบบสีขาวเลยสวยมากเลยนะแล้วตัวเขาจะใหญ่ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคืนนะที่ได้มาคู่หนึ่ง ดีจะเก็บ จะเก็บไอ้ที่ดักกุ้งขึ้นนะครับ เพราะว่าดักเมื่อวานกับวันนี้กุ้งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วก็พอเก็บขึ้นมาเนี่ยกุ้งมันไม่ค่อยติดแล้วมันติดปลากระดีแล้วก็พวกปลาสร้อยเนี่ยสามสี่ตัวนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะปล่อยหมดเลยนะแต่ก่อนปล่อยก็เลยถ่ายให้น้าๆดูหน่อยนะครับ จริงแล้วทำแดดเดียว อร่อยนะครับ ตัวใหญ่เนื้อเยอะ ครับโอเคครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่ง นะ ครับ นี่ก็เป็นผลงานนะฮะ ที่ดัก ในเช้านี้นะครับที่ได้นะครับ นี่เป็นปลา อันนี้จากมุ้งอันเดียวนะ นะครับ ปลาแบบโอ้โห น่าจะเป็นพวก ไม่แน่ใจครับเป็นปลากระบอกหรือว่าปลาตะโกกหรือปลาสร้อยนะ แต่เยอะมากเลยครับ ไม่น้อยเลยครับ เอาไปหมกกินนะ แล้วก็อันนี้กุ้งนะ ที่ได้นะครับ นี้ได้ไม่เยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นปลา ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นะ นี่คือแค่อันเดียวยังได้เยอะขนาดนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ก็เดี๋ยวช่วง ตอนที่ผมดักต่อไปอีกนะ ดักต่อไปอีกสองวันสองอัน น่าจะอาจจะได้เพิ่มในช่วงเย็นอีก <coughs> นะ โอเคครับ ก็นี่เป็นผลงานนะครับ จากลำคั่วแล้วก็หัวหารปลาดุกครับ นะไม่น้อยเลย ก็พอได้กินนะครับ กุ้งนี้ก็ผมเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวฟิตเอาไว้ก่อนนะ สะสมเยอะๆกินทีเดียว <laughs> โอเคครับ แหมกุ้ง กุ้งตัวสวยจริงๆนะ น่าไปตกพวกปลานิล โอเคครับ ขอบคุณนานาที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ